ขั้นตอนการลงทะเบียน UNI-PASS ง่ายๆ ของศุลกากรเกาหลีสำหรับส่งพัสดุจากไทยไปเกาหลีใต้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เข้าไปที่หน้า ดับเบิลยู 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 UNI-PASS ที่เราแปะลิงก์ไว้ให้ได้เลย ขั้นตอนที่ สอง กดเลือก New Issue เพื่อทำการลงทะเบียน UNI-PASS ขั้นตอนที่ สาม กรอกข้อมูลสำหรับลงทะเบียน UNI-PASS โดยมีสเต็ปแรกคือ หนึ่ง กดยืนยันหมายเลข สอง ใส่ชื่อตามหน้าบัตรกาม่า สาม กรอกหมายเลขบัตรกาม่า สิบสาม หลัก สี่ กรอกหมายเลข Security Number ตามเลขช่องด้านซ้ายมือ ห้า กดปุ่ม Confirm ได้เลย ขั้นตอนที่ สี่ เลือกเครือข่ายของเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ในประเทศเกาหลีใต้ และขั้นตอนที่ ห้า กดเลือกยืนยันทุกข้อ และกดยืนยันเบอร์โทรศัพท์ผ่าน เอส เอ็ม เอส ขั้นตอนที่ หก รอรับรหัสยืนยัน โอ ที พี จากเบอร์โทรศัพท์เกาหลีใต้ และกรอกรหัส หก หลัก หลังจากนั้นกดยืนยันที่ช่องขวามือได้เลย ขั้นตอนที่ เจ็ด กรอกข้อมูลพื้นฐานส่วนบุคคล โดยใส่ข้อมูลดังนี้ หนึ่ง ชื่อตามหน้าบัตร สอง หมายเลขบัตรกาม่า สิบสาม หลัก สาม กดค้นหาเลขไปรษณีย์หลังจากนั้นที่อยู่จะแสดงขึ้นโดยอัตโนมัติ โปรดตรวจสอบที่อยู่ของท่านให้ถูกต้องและกดยืนยัน สี่ กดยืนยันว่าโทรศัพท์มือถือเป็นของเรา ขั้นตอนที่ แปด เมื่อสมัครได้แล้วจะมีตัวเลือกที่ต้องกดยอมรับ สามารถกดยอมรับได้ทั้งหมด สาม ช่อง และหลังจากนั้นกดลงทะเบียนด้านขวามือได้เลย ขั้นตอนที่ เก้า เมื่อคุณลงทะเบียนสำเร็จ ระบบจะขึ้นเลขศุลกากรให้ทันที โดยเลขที่ขึ้นจะเป็นเลข P หรือ Personal Custom Clearance Code โดยคุณสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลได้ดังนี้ ชื่อ หมายเลขบัตรคนต่างด้าว ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ อีเมล เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียนในนามตัวเอง เบอร์โทรศัพท์มือถือ และเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่